สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ย จำปาดงนะคะ วันนี้เราพากันมาว่าจะมากรีดยางนะคะ เหมือนครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะ นี่นะคะ มองไปว่าจะมากรีดยางพารา ได้กี่มีดแล้วเนาะ ยางพาราก็ได้ ประมาณ 3 มีดแล้วล่ะ นี่คือสวนยางพารานะคะ กลัวฝนตกนะคะ กลัวฝนตกก็เลย มาก็ยังไม่ได้กรีดนะคะ ลองดูก่อน โอ้ นี่นะคะ เราก็มาช่วยกันเก็บเมล็ดยางพารา ไปหาเก็บเม็ดยางพารากัน เก็บได้แล้ว นี่นะคะ เม็ดใหญ่มากเลย แล้วก็เทใส่กระสอบก่อน ได้เต็มกระตาแล้วก็เทใส่กระสอบ นี่นะคะ หลานๆก็จะเก็บอยู่ตรงนู้น หลานก็มาเก็บนะคะ สอบก่อน ลื่นๆแท้ ได้แล้วหนึ่งกระตา หนึ่งกระตา หนึ่งกระยังแล้ว เก็บไป ฝั่งตรงนี้ ไปหาดูแถวๆที่มีหญ้าไม่รกนี่นะ มันจะได้อยู่ แต่ว่ามันจะค่ำแล้ว มองไม่เห็น เก็บด้วยกันนะคะ เก็บเม็ดยางพารานะคะ วันนี้ นู่นแหละ หลานๆก็พากันเก็บ เราก็พากันเก็บ มันมองบ่ค่อยเห็นเนาะ โอ้ย นี่ก็เม็ดใหญ่อยู่ แต่กว่าจะเห็น กว่าจะเห็นเม็ดยาง มันค่ำแล้ว ก็เลยบ่ค่อยเห็นปานใดนะ โอ้ เม็ดยางมันก็ห่างๆ มองไม่ค่อยเห็น ค่ำแล้วบ่เนาะ ได้ยินเสียงเม็ดยางนะคะ แตกอยู่ แตกพวะพวะอยู่ แต่พอเราหาเก็บแล้วมันไม่ค่อยมีเนาะ เก็บเมล็ดยางพารานะคะ เอาไปทำพันธุ์ เอาไปทำพันธุ์ โอ้ บ่ค่อยเห็นแล้ว มันมืดแล้ว มืดค่ำแล้ว มันก็แตกอยู่ แตกอยู่ แต่มันมองบ่เห็น เก็บเอาแบบนี้นะคะ เก็บเม็ดยางพารา เอาไปขาย เขารับซื้อนะคะ ตอนนี้กิโลละ 8 บาทแล้ว แต่ก่อนก็ 7 บาท อันนี้ก็ 8 บาทแล้ว เดี๋ยวก็หา มืดมันค่ำแล้วบ่ คือบ่เห็น เม็ดผักยางผักลายลาย ยางพาราเม็ดลาย เม็ดลายแท้ เยอะอยู่ กว่าจะได้เนาะ ต้องมียากันยุงนะคะ ยากันยุง ยุงจะได้ไม่กัด ไม่ค่อยเยอะแล้ว ยางพาราไม่ค่อยเยอะแล้ว ตาก็มองบ่เห็น ต้องหาเก็บเอาแถวที่มันไม่รก เพราะหญ้าปกคลุมหมดแล้ว หญ้าปกคลุมหมดแล้วก็มองไม่ค่อยเห็น ไม่ค่อยเห็นเม็ดยางพารา มันมืดมันค่ำแล้ว ไม่ก้มลงก็บ่เห็นเนาะ เม็ดยางก็เม็ดใหญ่อยู่ เก็บยากแล้ว มันค่ำแล้ว หญ้ามันรก หญ้ามันรกนะคะ นี่นะคะ ต้องใช้ยากันยุง ควันอยู่บ่ หรือว่าหมดแล้วบ่ โอ้ เกือบหมดแล้ว ยากันยุง มาต่อกันก่อน ได้แล้ว จุดยากันยุงก่อน มันยุงเยอะ เก็บเมล็ดยางนะคะ ก็มีควันออกมันก็จะ ยุงก็จะได้ไม่กัด ดูลูกๆหลานๆก่อน เก็บไปถึงไหนแล้ว โน่นนะคะ เก็บเมล็ดยางพารา เก็บเม็ดยางพาราก่อนนะคะ ว่าจะกรีดยาง แต่ก็กลัวฝน ก็รอดูให้ค่ำๆก่อน รอดูให้ค่ำๆก่อนแล้วค่อยเก็บ นะคะ กรีดยางพาราก็ โอ้ เนี่ย ได้แล้วเม็ดยางพารา เก็บไปนะคะ เดี๋ยวลูกๆก็เก็บไปทางโน้นนะคะ หลานๆนะคะ ไม่ใช่ลูกเนาะเก็บ ลูกเขาไม่มาเก็บดอกนะคะ มีแต่หลานนี่แหละเก็บ เจ้ยก็มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ มันมืดค่ำแล้ว เรามาเก็บค่ำเกินไป มันก็เลยบ่ค่อยเห็น เม็ดยางมันก็เยอะอยู่ โอ้โห ลูกใหญ่ๆ ลูกโตๆอยู่ มันเกือบจะค่ำแล้ว มันก็เลยมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ยางพารามันยิ่ง มองแบบ ก็ไม่เห็น แตกใหม่อยู่ตลอด เม็ดใหญ่ๆอยู่ เม็ดยางพารา เยอะแยะเยอะแยะอยู่ ก็มองไม่ค่อยเห็น หญ้าเยอะ หญ้ามันเยอะ หญ้ามันเยอะ หญ้ามันปกคลุม ก็เลยมองไม่ค่อยเห็น เม็ดใหญ่ๆอยู่นะคะ พอมันออกมา มันเพิ่งร่วงหล่น มันเพิ่งร่วงหล่นลงมาก็น่า สวยงามอยู่ เสื้อผ้าก็มีแต่ นี่นะคะ เก็บแบบนี้นะคะนี่ เม็ดยางพารา เอาไป ลูกก็ใหญ่ๆอยู่ นะคะ หลานๆก็เก็บอยู่ตรงนู้น ช่วยกันเก็บช่วยกันเก็บนะคะทำมาหากิน กิโลกรัมละ8 บาทแล้วนะคะ ตอนนี้ยางพารา เขาจะไปทำพันธุ์นะคะ เขาจะไปทำยาง ต้นกล้ายางแล้วก็จะเป็น budding เนาะ ทำยาง budding แล้วมันจะ มีรากแก้วนะคะ สวนยางพาราแม่บุญถินนะคะ ให้ หลานๆนะคะ มาเก็บเมล็ดยางพารา เพราะว่านะคะ ยังไม่มีใครเก็บมันก็เลยเยอะอยู่ ก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ